สวัสดีครับ ผมออฟครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับ วันนี้บรรยากาศก็ แปลกหูแปลกตาหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ที่อุบลนะ ผมมาอยู่ที่เชียงใหม่ครับ แต่ว่าไม่บอกหรอกว่าอยู่ที่ไหน <laughs> แต่ว่ารายการของเราก็ยังคงมีเป็นปกตินะครับ รายการหุ้นเด่นรอบวัน วันนี้มีหุ้นติดมาถึง 26 ตัวครับ เดี๋ยวเราจะไปดู หุ้นทั้ง 26 ตัวกันนะครับว่ามีตัวไหนน่าสนใจกันบ้าง แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมขอประชาสัมพันธ์ก่อนสัก 3 เรื่องแล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูหุ้นกัน เรื่องแรกเลยนะครับ ตอนนี้ช่อง Money Hero ของเรามีคอร์สสดแล้วนะครับ ซึ่งจะจัดในวันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับที่กรุงเทพมหานคร รายละเอียดจะขึ้นอยู่ที่หน้าจอของเพื่อนตอนนี้นะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ Line@ Money Hero เลย และตอนนี้เหลือแค่ 7 ที่นั่งแล้วนะครับ ใกล้เต็มแล้ว แล้วก็เรื่องที่2นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่อง Money Hero ครับก็สามารถคลิกที่ปุ่มสมัครได้เลย และเมื่อเพื่อนๆเป็นสมาชิกกับช่องแล้วเพื่อนๆจะได้รับหุ้นการบ้านทุกวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็จะได้ดูคลิปการเลือกหุ้นเข้าพอร์ตของอาจารย์เพื่อนนะจะลงให้ดูทุกวันจันทร์และคลิปการอัปเดต Set 50 Index Future ช่วงกลางสัปดาห์ รายการนี้จะเป็นภาคต่อของรายการแอบมาบอกนะครับ ซึ่งผม เป็นคนจัดทำเองครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเรียนหุ้นแบบ online นะครับ ทางช่อง Money Hero เราก็มีคอร์สที่เรียนใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ ถ้าใครสนใจนะก็สามารถติดต่อได้ที่ Line @MoneyHero ได้เลยนะครับ รายละเอียดคอร์สก็จะมีค่อนข้างหลากหลายเลยนะ ตั้งแต่การอ่านงบการเงินพื้นฐานนะครับ ไปจนถึงการดูกราฟเทคนิคแบบพื้นฐาน และการนับคลื่น Elliott Wave อย่างง่ายนะครับ ใครสนใจติดต่อได้ที่ Line @MoneyHero เลยครับ และช่วงถัดไปเดี๋ยวเราจะไปดูกราฟกันเลยครับ
เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นตัวแรกกันเลยนะครับ หุ้นที่ติดสแกนมาตัวแรกก็คือ AWC ตัวนี้ยังคงเป็นเทรนขาลงนะครับ ยังไม่มีอะไรน่าสนใจนะ วันนี้เป็นแค่การเด้งขึ้นเฉยๆนะครับ ไม่ใช่การฟอร์มตัวเป็นขาขึ้นแต่อย่างใดครับ ตัวที่2นะครับ BCPG เดี๋ยวไปดูเทรนกัน ตัวนี้ก็ยังเป็นเทรนขาลงอยู่ ก่อนหน้านี้มีการฟอร์มตัวขึ้นนะครับ ขึ้นยอดทะลุแต่ว่าไม่สามารถยืนได้และหลุด low เพราะฉะนั้นการเด้งขึ้นรอบนี้เป็นการเด้งขึ้นเพื่อลงต่อ หรือว่าเป็นการเด้งขึ้นเพื่อสร้างฐานใหม่เท่านั้นเองนะครับ ตัวถัดไปนะครับ Inset ตัวที่ 3 ตัวที่ 3 ตัวนี้ก็ มีการฟอร์มตัวเป็นเทรนขาขึ้นแล้วช่วงโซนนี้นะครับ ขึ้นยอดทะลุ แล้วก็พักทะลุอีกทีหนึ่งและเสียทรง จังหวะที่เสียทรงตรงนี้นะครับ ก็แทนที่จะเปลี่ยนเป็นขาลงนะ แต่ว่าตัว Inset มีการขึ้นยอดและทะลุได้อีกรอบหนึ่ง แสดงให้เห็นถึงการกลับตัวนะครับ เป็นขาขึ้นอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็ถ้าเขาไม่พักตัวลงมาในเร็วๆนี้นะ โอกาสที่จะกลับไป test high ที่โซนบริเวณ3บาท96 สตางค์ก็มีสูงครับ ตัวนี้วางแผนการเทรดระยะสั้นๆได้นะครับ ตัวถัดไปนะครับ VGI ก็ยังติดอยู่นะ สัปดาห์ที่แล้วก็มีติดมานะครับ ตัวนี้ จะสังเกตเห็นว่าตัวเทรนของ VGI เนี่ยอยู่ในช่วงของการสะสมกำลังนะหลังจากที่มีการเด้งขึ้นมาชุดนี้นะครับ การเด้งขึ้นมาชุดนี้ถ้าดู Divergence มันจะเป็น bullish divergence นะแท่งนี้นะครับ ช่วงโซนนี้เป็น divergence แล้วก็มีการทิ้งตัวลงมา ลงเด้งลง เป็นลักษณะการพักตัวของ zigzag นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้มีการ break high คลื่นย่อยแล้ว เดี๋ยวผมลบเส้นก่อน เนี่ยครับ ราคามีการ break high ขึ้นย่อย ขึ้นย่อทะลุ ชุดนี้ถือว่าสวยงามมากๆครับ ถ้าตัว VGI พักตัวลงมารอบหน้านะครับ ไม่หลุด low ที่5บาท85 สตางค์ก็มีโอกาสที่จะ ทำการ break high 2 รอบเพื่อเป็นเทรนขาขึ้นได้ในช่วงนี้ครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะกลับไป test high ที่โซนบริเวณ 7.70 ได้เช่นเดียวกันครับ ตัวนี้ก็สามารถวางแผนการเทรดได้เช่นเดียวกัน ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ 5 Micro Micro ตัวนี้ก็ ถือว่า สวยนะครับ ตัวนี้น่าจะกลับตัวละ ถ้าดูจากคลื่นชุดนี้นะครับ ขึ้นย่อทะลุชุดเล็กชุดนี้นะ แล้วมีการพักตัวนะ แล้วก็การทะลุ high รอบนี้ ต้องบอกว่าไมโครนะครับไมโครกลับตัวแล้วเป็นเทรนขาขึ้นแล้วในช่วงโซนนี้ครับ แล้วก็มีจุด stop loss นะอยู่ที่ low 4.44 นะครับ อันนี้คือห้ามหลุดเลยนะ การพักตัวลงมารอบหน้าครับ และ high ที่มีโอกาสกลับไป test ก็ให้ไว้ที่ 5.75 เลยครับ ก็ไกลพอสมควรได้ระยะเลยนะฮะ ตัวนี้ก็วางแผนการเทรดได้เช่นเดียวกันครับ ตัวถัดไปนะครับ เป็นตัวที่ 6 ETC ครับ ETC ตอนนี้ก็ เห็นไหมเด้งละ ก็เหมือนที่ให้แผนไปนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ติดตัวนี้ติดสแกนมาเนาะ แผนก็คือว่าใครที่ชอบความเสี่ยงนะครับ สามารถเทรดได้แหละ ถ้าราคามันไม่หลุด 1.68 และมีแท่งการกลับตัว เพราะว่าถ้ามีการกลับตัวใกล้ๆโซน low เดิมตรงนี้ได้นะครับ ราคามีโอกาสจะกลับขึ้นมา test high ที่ 2.36 ได้ครับ ตอนนี้วันนี้ปิดที่ 1.92 นะ ก็ยังวางแผนการเทรดได้นะ ช่วงโซนนี้นะครับ ถ้าดูจากระยะ high เดิมกับจุดต้นทุนตรงนี้ก็ ห่างกันพอสมควรนะ ถ้าเทียบกับตัว ต้นทุนกับ stop loss นะครับ เนี่ยเส้นมันห่างกันนิดเดียว เสี่ยงน้อย แล้วก็มีโอกาสได้ผลตอบแทนสูงนั่นเองครับสำหรับ ETC วางแผนการเทรดได้ครับ ตัวถัดไปนะครับ WAUP ตัวนี้รู้สึกว่าจะมาแรงเหลือเกินวันนี้ นะ WAUP ก็เป็นเทรนขาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากมีการ break high ชุดนี้นะครับ break เสร็จปุ๊บ ขึ้นพักไปต่อครับ เนี่ยมีการพักนิดเดียว ทำให้เห็นว่า WAUP ตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ โดยมีจุด stop loss ที่ 4.06 นะครับ ถ้าย่อลงมาไม่ควรหลุดแนวนี้ครับ แล้วก็ high ที่มีโอกาสจะไปปะทะได้ก็คือ 4.60 ครับ ซึ่งเป็น low high ของชุดนี้นั่นเองครับ ตัวนี้วางแผนการเทรดได้เช่นเดียวกันครับ ตัวถัดไปนะครับ SGP ตัวนี้ เป็นเทรนขาขึ้นนะเนี่ยตัวนี้ ใช่แล้วครับ ถ้าดูเฉพาะคลื่นล่าสุดของเขานะ เป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนครับ มีการขึ้นมาชุดนี้นะครับ พักตัวทะลุ พักตัวแล้วก็ทะลุอีกรอบหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่าเขาทะลุ 2 รอบแล้ว ตอนนี้เป็นเทรนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จุด stop loss นะครับในรอบนี้ของ SGP อยู่ที่ low 8.90 นะ ถ้าลงราคามันไม่หลุด low ลงมานะครับ มีโอกาสที่ราคาจะกลับไป test high ที่ 8.45 ได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถวางแผนการเทรดได้เช่นเดียวกันครับ สวยเลยนะตัวนี้ ตัวถัดไปนะครับ STC โอ้โห โหแรงอะตัวนี้ หลังจากที่ break high เมื่อสัปดาห์ก่อนนะ แท่งสุดท้ายเลยนะครับ break high ขึ้นมา วันนี้โดดนะครับ เปิด gap ขึ้นไปแล้ววิ่งต่อเลย ต้องบอกว่าสวยงามครับ ใครที่ไม่มีของแต่ช่วงออกตัวก็ยังไม่แนะนำตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาได้ทำการสตาร์ทเป็นเทรนรอบใหม่เป็นไปที่เรียบร้อยแล้ว และจุด stop loss นะครับ ถ้าราคาย่อลงมารอบหน้า ไม่ควรจะหลุด low ที่ 28.25 ครับ ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ 10 แล้ว DIF นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเทรนขาลงนะ ไม่น่าสนใจนะครับ ลงเด้งลงเด้งลงตลอดเวลาเลย ยังไม่มีpattern การกลับตัวครับ ตัวนี้ก็ต้องผ่านไปก่อนครับ ตัวที่ 11 CKP ตัวนี้ก็ยังเป็นการเด้งนะครับ เด้งของขาลงอยู่ แต่เชื่อว่าชุดนี้น่าจะมี bullish divergence ให้เห็นนะครับ ก็เลยมีการเด้งแรงแบบนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อาจจะลุ้นการกลับตัวได้นะ เพราะว่าหลังจาก bullish divergence เนี่ยมันมักจะมี pattern ขึ้นยอดทะลุให้เห็นบ่อยๆนะครับ ก็ รอลุ้นได้ครับตัวนี้ แต่ว่ายังไม่แนะนำนะครับ มันยังไม่สวย เอาเข้า list ได้อย่างเดียว ต่อไปนะครับ Plan B Plan B ก็ ชุดนี้น่าจะกลับตัวแล้วนะ มีการขึ้นพักแล้วก็ทะลุจังหวะนี้นะครับ กลับตัวแล้วครับ เดี๋ยวรอ ถ้าราคาพักตัวลงมารอบหน้าไม่หลุด 5.15 ก็มีโอกาสนะครับ ที่จะกลับเป็นเทรนขาขึ้นได้เนาะแล้วก็กลับมา test high ช่วงบริเวณ จุดเดิมนะครับ high เดิมที่เขาร่วงลงมาเนี่ยก็ประมาณ 6.35 ครับ ตัวนี้ก็เข้า list ได้ครับ สวยดี ตัวถัดไปนะครับ MTC โอ้โห MTC เนี่ยออกจากกรอบที่ผมตีไว้ให้แล้วนะ ตอนที่ผมตีไว้นะก็จะเป็นกรอบ Channel ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็ทะลุไปแล้วเป็นเทรนขาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้นะครับ เวลาเทรดตัวนี้ต้องวางแผน แบบเทรนขาขึ้นปกติแล้วนะครับช่วงที่ราคามีการขึ้นย่อทะลุก็จะเป็นช่วงโซนนี้ นะ ถ้าย่อลงมารอบหน้าไม่หลุด 50 บาท ก็สามารถวางแผนการเทรดแบบ swing trade ได้นะครับ แต่ว่าถ้าราคามันไม่ย่อลงมา ผมคิดว่ามันไม่น่าจะย่อลึกนะทรงแบบนี้นะครับ น่าจะมีการพักตัวเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำ high ขึ้นไปใหม่แบบนี้ แบบนี้ก็ถ้าเป็นทรงแบบนี้ก็สามารถวางแผนการเทรดได้ในการที่ราคามัน break high ขึ้นมารอบนี้นะครับ แล้วก็จะได้เลื่อน stop loss ขึ้นมา แต่ว่าถ้ามาวางแผนเทรดตรงนี้นะครับ แล้วก็ stop loss ลึกนะ 50 บาทเนี่ย มันไม่น่าเล่นนะครับ เพราะมัน stop loss ไกลเกินไปนั่นเองครับ ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ 14 แล้ว Tasco มาดูกันนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะพูดเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่า <laughs> เราจะไม่มีการตัด อาจจะไม่มีการตัดต่อมากนะ เพราะว่าอุปกรณ์เราไม่เอื้ออำนวยนะครับ เพราะว่าผมอัดอยู่นอกสถานที่นั่นเองนะมาดู Tasco ต่อครับ ชุดนี้น่าจะมีลุ้นแหละครับ เดี๋ยวผมขอซูมดูใกล้ๆหน่อยนะ เบรกไหมเนี่ย เบรกนะเนี่ย high ชุดนี้นะครับ high คลื่นย่อยอยู่ที่ 15.7 วันนี้ปิดจ่อพอดีเลยปิด 15.7 ถ้า Tasco ผ่าน 15.7 ไปได้พรุ่งนี้นะครับ ก็จะเป็นทรงของการกลับตัวแล้วนะ แล้วก็มี low นะครับ low อยู่ที่ 14.30 นะ ถ้าย่อลงมารอบหน้าก็ไม่ควรจะหลุด low ที่ตรงนี้ครับ เพื่อสร้างฐานเป็นเทรนขาขึ้นต่อไป ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ 15 M-Back นี่วาดไว้แล้วเนี่ย ของเก่า ลบก่อนโอเคนะครับ M-Back หลังจากมีการกลับตัวคลื่นย่อยเห็นไหม ช่วงโซนนี้นะครับ ขึ้นพักแล้วก็ทะลุวันที่ break high คลื่นย่อยจำได้นะว่าติดสแกนมาด้วยนะครับ ใครที่วางแผนการเทรดตัวนี้ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ตอนนี้คุณมีกำไรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และวันถัดมาหลังจากการเบรกก็ยืนเป็น doji นะ วันนี้ก็สามารถวิ่งต่อได้อย่างสวยงามครับ M-Back ก็เป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนครับ ส่วน stop loss นะให้เอาไว้ในคลื่นใหญ่นะครับ stop loss จะอยู่โซนนี้ครับ 6.80 ถ้าพักตัวลงมารอบหน้าไม่หลุด 6.80 ก็มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปต่อได้ ส่วน high ถัดไปที่ราคามีโอกาสจะไป test นะครับ นี่กราฟมันนะ ไม่มีแล้วครับ เป็น all time high เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นวิธีการเล่นตัวนี้ต้องถือ run trend อย่างเดียวนะครับ ถือ run trend ต่อไปจนกว่าจะหลุด EMA 5 หรือ 15 ก็ได้ หรือไม่ก็ดูที่แท่งเทียนการกลับตัวก็ได้ครับ ตัวถัดไปนะครับ บ้านปู บ้านปูเนี่ยมีในหุ้นการบ้านที่ให้ไปในวันอาทิตย์ด้วยนะสำหรับสมาชิก โอ้โห เปิดมาก็กระโดดเลยนะครับ จริงๆผมก็เล็งตัวนี้ไว้อยู่นะ น่าจะย่อลงมาสักหน่อยนะครับ คือวันศุกร์อ่ะปิดที่ 6.55 นะครับ วันนี้เปิดกระโดดขึ้นไปไปเปิดที่ 6.65 นะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไป test high เลย high ที่ 7.10 test ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็มีโอกาสทะลุครับ ถ้าทะลุได้ก็ยังคงรักษาเทรนขาขึ้นได้ต่อไป แล้วก็จุด stop loss จะถูกเลื่อนขึ้นมาไว้ที่ 6.45 นั่นเองครับ ตัวถัดไปนะครับ BGC ตัวนี้หายไปนานเพราะว่าเปิด gap ลงนะ วันนี้ก็เริ่มมีการม้วนขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าเขายังไม่สร้างฐานเพื่อที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นนะ เป็นการเด้งเฉยๆนะครับ ยังไม่น่าสนใจครับ XO ตัวนี้ทรงคล้ายๆ M-Back มีการ break high ขึ้นย่อยนะครับ แล้วก็พักตัวเล็กน้อย พักตัวอยู่ 2 วัน วันนี้ break high ขึ้นไปได้อีกแล้ว ชุดนี้ก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไป test high ที่ 11.7 ได้ครับ ส่วน stop loss น่าจะถูกเลื่อนขึ้นมาไว้ที่ 10.10 ครับ เพราะว่าเขาสร้าง high 2 รอบแล้วนะครับ ชุดนี้รอบแรกนะครับ แล้วก็พักรอบ 2 ตรงนี้ครับ เป็นเทรนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ XO ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ 19 Tisco มาดูกัน โอ้โห Tisco นี่ไม่ยอมพักเลยอะแรงมากนะครับ จังหวะนี้ Tisco สร้าง high ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีจุด high low นะครับ high low ล่าสุด เดี๋ยวผมดูตรงนี้นะครับ ราคาขึ้นมา ชุดนี้นะครับ ตัว high low ของเขานะจะอยู่ที่ 69.75 นะครับ รอบนี้ถ้าพักตัวลงมา ไม่ควรจะหลุด 69.75 นะครับ ส่วน high ถัดไปที่ราคามีโอกาสจะไป test นะก็ ให้ไว้ที่โซนนี้นะฮะ โซนที่เป็น gap ประมาณ 78 บาทครับ โอ้โห อยู่ค่อนข้างไกลเลยนะ ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ 20 BAM นะครับ BAM นั่นเอง BAM เนี่ย ต้องบอกว่ามีการ break high ชุดนี้นะครับ นี่น่าจะติดมาด้วยนะ รอบที่ break high ชุดนี้ชุดการกลับตัวนะครับ แล้วก็วิ่งลงมาสะสมกำลัง พอสะสมกำลังเสร็จมีการ break high ขึ้นย่อยอีก 1 รอบนะครับ นี่คือการ break high ขึ้นย่อยรอบที่ 2 แล้วนะครับ แปลว่าชุดนี้พร้อมที่จะกลับไป test high ที่บริเวณ 21.9 ถึง 22 บาทนะ แล้วก็จุด stop loss นะครับ จะถูกเลื่อนขึ้นมาไว้ที่โซน high low ล่าสุดนะครับของเขา ซึ่งเป็นจุดกลับตัวล่าสุดด้วยเช่นเดียวกันก็คือ 19.70 นั่นเองครับ ตัวนี้วางแผนการเทรดได้ครับ ถือว่าสวยมากเลยทีเดียว ตัวถัดไปนะครับ Centel Centel ตอนนี้ยังไม่กลับตัวนะครับ <laughs> ยังคง sideway อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจนะ break high ขึ้นย่อยก็ยังไม่มีครับ ยังไม่มีทรงกลับตัวครับ ผ่านเลยนะ ต่อไปนะครับ ERW ก็เป็นเทรนขาลงเหมือนกันครับ ยังไม่มีการสร้างฐานการกลับตัวครับ ตัวนี้ก็ผ่านนะครับ ต่อไปนะครับ Stark โอ้โห ถือว่าเด้งค่อนข้างสวยนะ แต่ว่าต้องรอเขาสร้างฐานหน่อยนะ ชุดนี้เป็นการเด้งอย่างเดียว มันยังไม่มีการสร้างฐานแบบนี้นะครับ ถ้ามีการสร้างฐานแบบนี้ ตามที่ผมวาดรูปไปเนี่ย มีการขึ้นย่อทะลุแบบนี้ให้เห็นก็ค่อยมาวางแผนเทรดกันครับ แต่ว่าตอนนี้ตัวนี้ยังไม่น่าสนใจครับ ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ 25 SIS SIS ก็อยู่ในช่วงการพักตัวนะครับ พักตัวอยู่นะ หลังจากที่เทรนเดิมเป็นขาขึ้นนั่นแหละครับ แต่ว่าตอนนี้ ก็พักตัว sideway นะ น่า จะพักตัวอีกสัก ระยะหนึ่งเลยนะ จนกว่าที่ราคาเขาจะมาเบรก22.40 ได้ ถ้าเบรกตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นการ break high คลื่นย่อยเพื่อเตรียมที่จะกลับเป็นขาขึ้นในรอบถัดไปนั่นเองครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เบรกเราก็ยังไม่ควรทำอะไรนะครับ รอให้ราคามันชัดเจนก่อนดีกว่า ตัวที่ 26 ครับ EON ติดอีกแล้วนะครับตัวนี้ มาดูกันนะครับ โอ้โห ก็หลังจากที่ลงมาไม่หลุด 116.5 นะครับ ก็ทำ bullish engulfing ช่วงโซนนี้นะครับ นี่คือสัญญาณที่ดีในการวางแผนการเทรดนะ พอทำ bullish engulfing เสร็จปุ๊บก็วิ่งขึ้นยาวเลย 3 แท่งติดนะครับ มีโอกาสที่จะกลับไป test 140 ที่ให้ไว้นะ ก็ ใกล้แล้วครับ น่าจะเป็นช่วงเห็นนะผมตีเกินไปนิดนึงนะครับ 140 จะอยู่ช่วงโซนนี้นะครับ มีโอกาสที่จะกลับมา test แล้วนะครับ อีกนิดเดียวเท่านั้นเองอีก 4 บาทนะ ใครที่ถือมานะครับ ก็ควรจะ take profit ตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่าไอ้ขานี้มันย่อลึกเหลือเกินนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีการมาพักที่ 140 แล้วก็มีการพักทะลุอีกรอบหนึ่ง ถ้าทำทรงแบบที่ผมวาดไว้แบบนี้นะก็มีโอกาสที่จะเป็นเทรนขาขึ้นได้ต่อไปครับ แต่ว่าถ้าเขาขึ้นมา test 140 แล้วไม่ผ่านแล้วมีการพักตัวลง มันก็จะเป็นการ sideway ในกรอบในอนาคตนั่นเองครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหุ้นทั้ง 26 ตัวที่เราเอามาอัปเดตกันในวันนี้ มีหุ้นที่เป็นเทรนขาขึ้นพอสมควรเลยนะ เพื่อนๆสามารถนำไปวางแผนการเทรดได้ครับ ในระหว่างที่ผมอัดคลิปอยู่นะก็มีเสียงอาจารย์พืชนะ ไม่รู้จะหลุดเข้าไปในคลิปรายการผมหรือเปล่านะ อาจารย์พืชอัดคลิปอยู่ข้างนอกนี่เองครับ เราก็มาดูงานด้วยกันนะทำให้เราต้องมาอัดคลิปนอกสถานที่ด้วยกันทั้งคู่ครับ เอาละครับ ช่วงท้ายของรายการแล้วนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราช่อง Money Hero ด้วยนะครับ หุ้นเด่นรอบวันวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ